ละครเมื่อคืนตอนแรกนิดนึงค่ะเป็นไง
ไม่ได้ดูครับ ก็นี่เป็นวันแรกหลังจากที่ละคร on air ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้มี feedback ครับ
แต่เห็นน้องเคนก็ขึ้นไอจีแบบชวนดูอะไรอย่างงี้
เอ่อจริงๆแล้วต้องขอชื่นชมนักแสดงช่องเจ็ดทุกๆคนเวลามีละครอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบช่วยกันโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ดีนะครับเป็นการส่งเสริมพวกเรากันเอง
เมื่อวานเห็นเบลล่าบอกว่าใครอยากดูกล้ามพี่เวียให้แบบ
อย่าดูแต่นมครับ <laughs> ดูดู acting ด้วย
แฟนๆจับจ้องเรื่องซิกแพคอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็มันก็มีบ้างอะครับมันก็เป็นละครแนวแบบบ้านๆเนาะเราแบบเลี้ยงควายอะไรอย่างเงี้ยทำนาหาปลามันก็ต้องแบบมีถอดเสื้อเป็นแบบปกติแบบเป็นชายไทยสมัยนู้นอะไรอย่างเงี้ย
พี่เวียคาดหวังกับเรื่องนี้ไหมคะ
อะไรนะครับ
คาดหวังกับเรื่องนี้ไหมคะ
จริงๆก็ทำเต็มที่นะครับในทุกๆเรื่องที่ที่ที่ผมมีโอกาสได้ได้เล่นแล้วก็ถือว่าเป็นละครน้ำดีอีกเรื่องหนึ่งก็เราก็ไม่ได้เราก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจคนดูหรือเปล่าแต่ว่าพวกเราก็ทำกันเต็มที่ก็ถ้าถ้ามีโอกาสก็อยากให้ลองดูน่าน่าจะชอบดูแล้วก็อมยิ้มมีเศร้าบ้างมียิ้มบ้างอะไรเงี้ย
เห็นแฟนๆก็ชมว่าเคมีเข้ากันดีกับพี่อู๊ด
ครับก็ดีครับมันเพิ่งเป็นตอนแรกนะครับยังมีอีกยังมีเรื่องราวที่ต้องเกิดขึ้นในละครเรื่องเพื่อนแพงอีกเยอะก็ยังไงถ้าคนได้ดูตอนแรกก็ดูจนจบนะครับ
ได้เช็คเรตติ้งไหมคะพี่เวียร์ว่า
ยังเลยครับจริงๆช่วงนี้เรตติ้งมันดูไม่ค่อยได้ครับเราเราเราจะดูกระแสมากกว่าว่าคนพูดถึงไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่เรื่องนี้ถอดเสื้อทั้งเรื่องไหมคะ
ไม่ครับก็จะมีใส่เสื้อเวลาเข้าพระนครแล้วก็เอ่อเวลาที่ไม่ได้แบบต้องออกไปทำไร่ทำนาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นเบลล่าบอกว่าจะรอติดตามชมทุกตอนด้วย
ควรจะดูทุกตอนนะครับทุกคน
วันเกิดที่ผ่านมา
ยังครับยังแบบอะไรนะครับไม่ทวงไม่ทวงไม่ทวง
มีอยากได้อะไรเป็นพิเศษจากเขาไหมคะ
ไม่ครับไม่อยากได้อะไรมีทุกอย่างแล้ว
มีอ้อนขอน้องไหมคะว่าอยาก
ยังไม่ได้อ้อนขอเลยครับครับไม่รู้ว่าจะเอาอะไรดี
มีฉเลียงฉลองสองคนสองคนไหมพี่แบบว่าฉลอง
ยังไม่มีครับยังยังยังไม่มีฉลองไม่มีอะไรก็จริงๆมีการจัด
ค่ะ
birthday party กับแฟนคลับไปแล้วนะครับแจกหวยไปแล้วสามศูนย์นะครับก็ก็เนี่ยฮะก็ยังก็ก็ยังไม่ได้มีอะไรก็คือสามสิบแล้วอะโอ้โฮเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฉลองไม่ได้ชวนเบลล่าด้วย
ไม่ได้ชวนก็คือมันเป็นงานปิดเล็กๆอะครับที่แบบเราก็จะมีแค่เราแล้วก็แฟนคลับก็จะเป็นงานที่เราแบบเหมือนเต็มที่ได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
มีคำอวยพรอะไรไหมคะจากน้องหรือว่า
ก็มีปกติครับแก่ขึ้นแต่ว่าเด็กลงนะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจพูดนะครับ อะไรนะครับ บอกบอกบอก บอก ครับ
อย่างช่วงนี้เห็นน้องบอกว่าห่างกับพี่เวียไม่ค่อยได้เจอกัน
ช่วงนี้ก็แบบลุยครับลุยละครอะไรเงี้ยอย่างผมเองก็ เดี๋ยวพอเพื่อนแพงก็จะมีมรสุมสวาท แล้วก็เรื่องต่อไปก็เดี๋ยว fitting เร็วๆนี้แล้วอะไรเงี้ยก็ ก็เดี๋ยวว่างๆค่อยเจอก็ได้ครับไม่ซีเรียส
มีเป็น
งานเยอะทั้งคู่
ไม่มีปัญหาครับ
คุยกันลงตัวอะไรอย่างงี้
ปกติครับคุยกันปกติมีเวลาว่างก็คุย ชิล
พี่เวียถามถึงงานที่เมืองจีนบ้างจะมีโอกาสได้ไปอะไรอย่างงี้
ๆยังครับสำหรับงานที่เมืองจีนก็จริงๆเคยคุยกับผู้ใหญ่แล้วว่า ถ้าผมยังพูดภาษาจีนไม่ได้ก็ไม่อยากให้ไปเพราะว่าขี้เกียจแบบมานั่งแบบ เอ่อพากย์เสียงอะไรเงี้ย ก็เลยแบบยัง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 ไม่ได้รับอะไรเงี้ย
แต่มีติดต่อเข้ามา
ก็มีนะครับมีเรื่อยๆก็จะเป็นผ่านช่องมากกว่าแต่ถ้าเป็นงานอีเวนต์ก็ก็ไปเองได้อะไรเงี้ยครับอืม
ที่ติดต่อมาคือเป็นอะไรคะพี่
ส่วนใหญ่ก็ก็มีทั้งสองอย่างครับมีทั้งมีทั้งงานละครมีทั้งงานอีเวนต์อะไรเงี้ยไปโชว์ตัวอะไรเงี้ยครับ
แล้วเรื่องภาษาเรายังไงบ้างคะ
ยังไม่ค่อยได้ฝึกเลยครับ เพราะว่าเราก็แบบ เราก็ไม่รู้นะว่าเราจะแบบ จะได้ไปเมื่อไหร่อะไรเงี้ยตอนนี้ก็แบบ เอาในประเทศไทยแบบก่อนอะไรเงี้ยอืม
อยากเรียนบ้างไหม
อยากนะ เพราะว่าเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่มากอ่ะใครใครที่ไปจีนแล้วแบบ ถ้าติดตลาดที่นู่นนะโอ้โห สบายเลยอ่ะ
จะหาเวลาไปเรียนบ้างไหมคะพี่
ต้องนะน่าน่าสนใจน่าน่าจะต้องไปลองดูเนาะ
ใช่ไหม
โอเค
เออไม่พี่
พี่ขออาขออนุญาตถามเรื่องเมื่อวานนิดนึงที่น้องเบลล่าโดนกระแสแบบเออแบบเป็นสาวแบบปาร์ตี้อะไรอย่างงี้
ได้ครับ ผมเฉยๆครับ
เออ
คนดังก็เงี้ยฮะ
ช่วงนี้น้องโดนกระแสข่าวที่แบบค่อนข้างแง่ลบอย่างนี้มี
เออไม่ได้คุยกันครับ
ค่ะ
ก็มันเป็นเรื่องปกตินะครับเอ่อนักแสดงกับ กับข่าวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ดีครับก็ถือว่ามีคนให้ความสนใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆผมก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะ อะไรจริงไม่จริงก็ก็รู้ๆกันอยู่อะไรอย่างงี้
สำหรับสำหรับตัวพี่เวียสามารถยืนยันแทนคนอื่นได้ไหมคะว่าน้องแบบว่าโอเคน้องไม่ได้เป็น
ห่วงน้องไหม
party girl แบบนั้นจริง
ไม่ครับจะไปปาร์ตี้เอาเวลาไหนไปปาร์ตี้ครับผม เออทำงานหนักซะขนาดนั้น
พี่เวียค่ะพี่เลยโดนแบบไปเอี่ยวด้วยว่าเออเป็นคนแบบชักชวนน้องไปปาร์ตี้
ครับ อ๋อไม่ครับ ผมก็แค่ทำงานก็ ไม่มีเวลานอนแล้วนะครับแล้วส่วนใหญ่เรา ถ้าจะปาร์ตี้จริงๆก็ต้องเป็นช่วงที่เราแบบ ว่างจริงๆหรือไปพักผ่อนหรือไปแบบเที่ยวอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบเวลาทำงานปกติ เราก็จะไม่ครับเราก็ต้องรับผิดชอบในงานเราก่อน
แล้วช่วงนี้พี่เวียแบบมีสังสงสังสรรค์กับเพื่อนบ้างไหมคะ
มีเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆเป็นนี่เป็นช่วงเวลาของเพื่อนเริ่มแต่งงานทุกคนเริ่มอายุแบบเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเวลาไปงานแต่งก็ไม่เหลือครับ
อืม ค่ะ
สนุกสนานกันเต็มที่แต่ก็นานๆที
ค่ะ
ๆเวลามีไปเที่ยวไปสังสรรค์แบบนั้นเคยพาน้องไปด้วยไหมคะ
ไม่เลยครับชอบอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆเก่ามากกว่า
แต่เราออกมายืนยันแทนน้องได้เลยว่าน้องไม่ได้เป็นคนแบบ
อ๋อไม่ครับไม่ครับไม่ครับน้องน้องไม่ใช่สาวปาร์ตี้แน่นอนครับ
ค่ะ